สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับ มาปั่นอีกแล้ว <laughs> ปั่น ปั่นไล่ข้าวโพดปั่นไม่จบไม่สิ้นนะครับ มันต้องปั่นแล้วก็หยอดเลย แต่ว่าวันนั้นน่ะที่ผมลงคลิปไปแล้วพ่อตาขับ รถชนคันนาแล้วเครื่องดับนะครับ ก็ทางคูโบต้าเขาแอบ แอบไปเห็นคลิปนะครับผมเขาก็เลย เข้ามาหาพี่สันนะครับเขาบอกว่าพี่สัน ใช้งานรถยังไม่ถูกวิธีหรือเปล่า สวัสดีครับพี่ติ
ครับ
<laughs> วันนั้นผมโทรไปหาพี่ตินี่แหละว่าทำยังไงนะวันนั้นผมทำอะไรไม่เป็นเลย มืดแปดด้าน <laughs> แล้ววันนี้พี่ติจะมาแนะนำ เกี่ยวกับวิธีการรถใช้งาน
ได้
เนาะพี่นะมาพี่มากับใครมาเนี่ย
มากับพี่หนึ่งครับพี่หนึ่งมากับหมอปลาครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่ <laughs> พี่หมอปลานะครับ <laughs> วันนั้นเครื่องดับ
เครื่องดับอันนั้นล็อก
มันเกิดจากอะไรนะพี่วันนั้น มันมันอ่า พี ที โอ มันคาเกียร์อยู่ใช่ไหมพี่
safety มันทำงานอยู่ครับ
อ๋อ safety ทำงานอยู่
ครับแล้วก็มันไม่สามารถปลดได้เพราะเพราะพี่เขาเรียกอะไรเกียร์มันล็อกอยู่ไม่ไปเหมือนสถานการณ์จริงเลยเหรอว่า
ครับ ไม่ไม่ <laughs> คือตอนที่ดับอ่ะอ่าคราวนี้รู้แล้ว ว่า พี ที โอ มัน safety อยู่มันคาเกียร์อยู่ ก็หาวิธีในการงัดนะพี่เนาะ
ครับก็จะเอารถอีกคันมาลากก็ได้ครับเพื่อให้มันขยับตัว
อ๋อให้มาขยับตัวได้นิดนึง
อ่าหรือว่าจะเอาเอ่อ ถอดถอดยอยโรตารี่ก็ได้
ถอดยอยพี
อ่าถอดออกก็ได้
ทีโอ ถอดยอยโรตารี่ออก
อ่าจะถอดยอยโรตารี่ออกก็ได้หรือจะขยับ
อืม
โรตารี่ก็ได้ครับ
อืม
หรือจะเอาไม้งัดเพื่อให้ มันขยับตัวได้นิดนึงได้หมด
อ่าเพื่อเพื่อที่ว่ามันจะได้ปลดได้
ถูกต้องครับแล้วแต่วิธีการใช้
มีคนมีก็มีคนเขาแนะนำผมมาเยอะเลยเขาบอกว่าให้งัดแรงๆพี่
ครับ
คือแบบให้ดึงแบบแรงๆไปเลยอ่ะได้ไหม
แรงๆก็ได้แต่ว่าคันมันจะ
งอ
ใช่มันจะงอครับมันชำรุด
อ๋อ
เพราะมันขัดกันอยู่
ครับอ๋อ
นะ
ครับ
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ safety มันหลุด
อืม
นะเพราะปกติ safety รุ่นนี้จะมีสองที่ก็คือนะอยู่ที่คลัตช์กับ พี ที โอ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดพี
ครับ
ที โอ ปลดไม่ได้ยังไงพี่ก็สตาร์ทไม่ได้นอกจากต่อตรงแต่ไม่แนะนำในการต่อตรงเพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายต่อการใช้งาน
อืม อ๋อก็มีเขาทั้งแนะนำให้ต่อตรงก็มี
ครับ
ครับ
โอเค
พี่หมอบ้านทำอะไรก็ก็แก๊ก
ไม่บอกครับไม่บอก
<laughs>
หมอปลาก็วางยาไว้
วันนั้นวันนั้นตั้งแต่โอมวางยาผมแล้วทีนึงผมสตาร์ทไม่ติดแกไปถอดปลั๊กไดอ่ะ อย่าบอกนะพี่ถ้าถ้าพี่เกิดถ้าพี่ถอดปลั๊กไดพี่ใช้ได้ผลไม่ได้ผลกับผมนะ
ได้ได้ได้
วันนั้นพี่โอมถอดตรงนี้นะครับ
อ่า
ผมว่าเล่นอะไรผมอีกแล้วเนี่ย
สตาร์ทไม่ติดทุกปัญหาเลยนะที่เคยเจอ
อ่าปัญหาสตาร์ทไม่ติดทุกปัญหาเลยที่เคยเจอ
ใช่ใช่ที่เคยเจอเผื่อเผื่อบางคนเอ่อเคยเจอพบปัญหา
อืม
นะแต่หลักๆแล้วมันโอกาสสตาร์ทไม่ติดมันก็ค่อนข้างยากแต่ก็มีบางคนที่เคยเจอ
อืมครับ ครับ
นะรถใหม่ๆไม่ค่อยเจอแล้วครับนะส่วนใหญ่จะเคยเจอแต่รถรุ่นเก่าๆแล้วก็
อื ม
อายุการใช้งานเยอะๆนะหืรือมีการไปเชื่อมดัดแปลงชิ้นส่วนของตัวรถ
อ ม อืม
นะแล้วทำให้ฟิวส์ขาดก็อันนี้ก็สตาร์ทไม่ติด
ครับ
นะเดี๋ยว จะให้ทีมงานแนะนำอีกทีอันนี้เผื่อเผื่อเจอปัญหาแล้วก็ถ้ารถเก่าๆก็สามารถกดแล้วสตาร์ทได้ถ้าสตาร์ทติดแสดงว่ามันเราเหยียบแล้วมันไม่ถึงกดไม่ถึง
อื
ก็มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือว่ามีการปรับตั้ง
ม ครับ
อันที่สองก็คือจะเป็น พี ที โอ อย่างพี่เจอครับใส่ไว้ปลดไม่ได้
ครับ อืม
นะส่วนที่สามก็คือเวลาใช้งานไปเรามีพวกไม้มีตอไป ทิ่มบริเวณเอ่อคันโยกเอ่อเขาเรียกอะไรสายไฟ safety ซึ่งจะอยู่ฝั่งด้านกองอ่ะพี่หนึ่งชี้ดูครับ
ไหนอยู่ตรงไหน
อ่าสายไฟครับ
สายไฟไม้ไม้ไปทิ่มใช่ไหมพี่
จะหลุด อ่ามันจะหลุดครับแล้วสตาร์ทไม่ติดครับด้านล่าง
ผมวางได้วางได้วางยาไว้เรียบร้อยแล้ว
พี่วางยาผมก็เรียบร้อยเลยผมก็ไม่ติดแล้วเลย
รู้แล้วล่ะ
<laughs>
วางยาตรงไหน
โอเคพี่ พี่สารต้องพี่สารต้องนอนละสารต้องนอนละผม
ผมต้องนอนแล้วใช่ไหม
ผมเตรียมเสื่อมาด้วยผมเตรียมเสื่อพี่สารนอนด้วย
โอ้ โหปูเสือเลย
อย่างดีอย่างดี ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
<laughs> ไหนเอ่ย
โอเคพี่สาร เห็นตัวนี้ไหมนี่ นี่เห็นไหมว่า
ครับอ๋อ
มันมีจะมีสวิตช์ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้คือตัว service sensor ของ พี ที โอ นะ
อ่า
ครับ
ที่ว่าถอดถอดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเกียร์พีทีโอค้าอยู่
ลักษณะเดียวกับเราเหมือนลักษณะเดียวกับเราเข้าเกียร์ไว้
คือเราสามารถสตาร์ทได้อ๋อ
ลักษณะเราเข้าเกียร์ค้างไว้
ครับ
ครับมันก็จะไม่ติดเหมือนกันสายไฟชุดนี้หลุดมาก็จะไม่ติดเช่นเดียวกัน
อืม
ส่วนใหญ่จะเจอพวกตอ
นี่ เผื่อต่อครับไม้ไป
ตอไม้ตออะไรทิ่มเลย
เออนี่ผมไม่รู้เลยนะครับว่ามีปลั๊กอยู่ตรงนี้
เห็นเซนเซอร์ตัวนี้ไหมนี่สวิตช์นี่นี่คือเซนเซอร์ของตัว พีทีโอ
ครับ
ที่เราเข้าเกียร์ครับ
แล้วปลั๊กนี่มันเสียบตรงไหนพี่
ตรงนี้ครับต้องมุดเข้าไปจะเห็นมันอยู่หลบอยู่นี้
อ๋อนี่นี่ต้องจับเข้า
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จังหวะจะโดนตอมันตอไม้สะกิดหลุดก็เป็นไปได้ลูกสายขาดเลยโชคร้ายก็ขาดเลย
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ครับอ๋อเผื่อว่าไปโดนกิ่งมงกิ่งมันเนาะ อ๋อ มีแล้วหนึ่งจุดได้แล้วตรงนี้
โอเค อ่าเดี๋ยว เอามาดูปัญหาสตาร์ทไม่ติดเนาะพี่เนาะ
ตรงไหนอีก ครับครับ
มันจะมีด้วยกันอย่างที่ผู้จัดการแนะนำไป
ครับ
นะครับคือ
ครับ
อาการอาการคือจะมีสองอาการสตาร์ทไม่ติดเหมือนกันแต่อาการไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
หนึ่งคือเครื่องยนต์หมุน
อืม ครับ
กับสองเครื่องยนต์ไม่หมุน
ครับ
นะเดี๋ยวเรามาดู basic เครื่องไม่หมุนกันก่อนเอาไม่หมุนก่อน
ครับ
อันดับแรกเลยต้องไล่ที่ไหนครับไล่นี่เลย
มอแบต
แบตเตอรี่เลยแบตเตอรี่เลยครับ ดูยังไงดูยังไงนี่ดูที่ที่ที่สั่นไปดูนี้
มอ
อ่าพี่สารดูนะอาจจะเห็นมองยากหน่อยกองมันบัง
สี
อ่าสีของมันบอกอยู่บอกอยู่แล้วพี่เขียวเขียวรอบนอก
ครับครับ ครับ
แดงจุดด้านในเนี่ย
อืม
คือปกติไฟเต็ม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าแดงด้านนอกนะครับขาวจุดด้านในอันเนี้ย
ครับ ครับ
น้ำกลั่นต้องเติมน้ำกลั่น
อืม
นะครับส่วนสีขาวด้านนอกแดงด้านในนะครับอันเนี้ย ต้อง <coughs> ทำการชาร์จใหม่ละ
ครับ ครับ
ดูดูดูจากตาแมวตรงนี้ได้สัญลักษณ์นะ
อืม
แบตเพียงพอหรือเปล่า
ครับ อันนี้เพียงพอ อันนี้เพียงพอ
โอเค
ยังเป็นสีเขียวดีนะครับ
โอเคดูจากแบตแล้ว <coughs> นะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทพี่สารดูนะ
อ่ะ
ตอนนี้อาการแน่นอนอ่ะมันไม่หมุนแน่นอน อ่ะ
ไม่มีแป๊กมือแป๊กเลย
ครับอ่าเหยียบคลัตช์นะสตาร์ทเป็นไงครับเงียบกริบ
ไม่มีแป๊กมีปักเลย
เงียบกริบเลย
อ่า
ปกติถ้าเป็นปกตินะ
อ่า
เราสตาร์ทโดยที่ไม่เหยียบคลัตช์อะบีบสตาร์ทเนี่ย มันจะดังแป๊ก
ครับ อ่า มันจะดังแป๊ก
อ่าตอนนี้มันไม่แป๊กแล้วนะ
อ่า คราวนี้ไม่ดังแป๊กแล้ว ไอเสียงแป๊กแป๊กนี่คือเสียงใด หรือว่าเสียง
เป็นเสียงของตัว solenoid จะอยู่ด้านโน้นพี่
โซลินอย
อ่า
มันจะดังแป๊กแป๊กแป๊ก แต่ว่ามันไม่ยอมสตาร์ท
อ่า ตัวนี้
อ๋อ ที่มันดังแป๊กแป๊กคือดังตัวนี้
แป๊กคือตัวนี้ใช่นี่คือ solenoid นะครับต้องดูด้วยว่า
อืม
เอ่อมันตัวนี้มันจะมีฟิวส์ควบคุมอยู่
อืม
ควบคุมระบบอยู่ นะครับ ถ้าเกิดตรวจสอบฟิวส์แล้วฟิวส์ปกตินะครับ
ครับ
ก็แสดงว่าอาจจะเป็นที่อุปกรณ์
อื
<coughs> อาจจะมีปัญหาสายไฟจะมีไฟเห็นตรงนี้ไหมครับ
ม ครับ ครับ
สายไฟอาจจะขาดหรือหลุดหนูมากัดแทะ
อืม
ก็เป็นไปได้
อ๋อ
นะ
ครับ เผื่อมันหลุดเผื่อมีหนูมากัดสายขาด
โอเค อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาที่เครื่องไม่หมุนก่อนนะ
ครับ
มาดูนะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่โอเคแล้ว
ครับ
มาดูที่ไหนต่อครับ มาดูที่ safety ทั้งตัวชุดคลัตช์
อืม
ครับ เห็นไหมมันจะมี safety อยู่ตรงนี้
ครับ
safety ตรงนี้เห็นไหม
อ่า อ่า ตัวนี้
อ่าใช่บางครั้งเนี่ย
ครับจะใช้นิ้วกดได้เนาะ
มันอาจจะเลื่อนมาได้น้อยนะครับทำให้การกดเวลาเหยียบคลัตช์เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ คือว่าไอ้ตัวนี้มัน มันกดไม่ถึงตัวนี้เออ
เหยียบไม่ถึง ถูกต้องครับอาจจะต้องปรับตั้งดูตรงนี้แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่จะมีปัญหาตัวไหนครับตัวโน้นที่พี่สันเข้าไปดูมุดเมื่อกี้ปลั๊กหลุดปลั๊กสายไฟขาด
ปลั๊กหลุด อืม ครับ
ประมาณนี้
อ๋อ ส่วนมากตัวนี้จะไม่ค่อยมีปัญหา
โอเคเมื่อดูเมื่อดูแบตเตอรี่แล้วนะ
ครับ
นะครับดูเอ่อเซนเซอร์คลัตช์แล้ว
ครับ
ดูเซนเซอร์ของ พี ที โอ เรียบร้อย
อืม
ทีนี้ดูตัวไหนต่อครับ พี่สันมาดูนี้
มันคืออะไรพี่ฟิว
อันนี้คือกล่องฟิวย่อย
อ๋อ มีฟิวอีก
นะครับมันจะมีสองกล่องสองฝั่งด้วยกันนะฝั่งเล็กฝั่งเล็กกับฝั่งใหญ่อ่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าอาการเครื่องไม่หมุนแนะนำไปดูฝั่งเล็ก
อืม
เห็นคำว่า starter relay ห้าแอมป์ไหมอ่าโอเคครับอ่ะ
ครับ ครับอ่า
ปุ๊บเป็นไงบ้าง มีฟิวไหม
ไม่มี
อ่า
พี่ถอดไปอันนึง
นี่คือจำลองว่าฟิวส์มันขาด
อ๋อจำลองคือฟิวส์มันขาด
อ่าเดี๋ยวผมจะลองอ่ะพี่สารใส่เลยพี่สารใส่เลยอ่ะครับอ่ะ
ใส่ทางไหนก็ได้ใช่ไหม
ได้หมดเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวผมลองใส่ดู
มันเป็นแค่สะพานไฟ
หาหาซื้อที่ไหนได้พี่ไอ้ฟิวส์อย่างนั้นเนี่ย
ร้านทั่วไปมีหมดเลยครับร้านคูโบต้ามีหมดอ่าใส่สุดครับ อ่า
อ่า
สุดนะ
ครับ สุดแล้ว
โอเคเดี๋ยวขอเช็คก่อนครับ โอเค นี่ <coughs> โอเคพี่สารขึ้นไปลองสตาร์ทดูครับเป็นไงบ้าง
อ่า ผมก็ว่าน่ายังยังไม่ติดหรอก อ่ะยังไม่แป๊กเลยอ่ะ
เออไม่ไม่ติดแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ่าไม่ติดอีกแล้ว
สายไฟฝั่งด้านโน้น
ครับ
เรายังไม่ได้ต่อปลั๊กถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวพี่หมอปลาจะไปเสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กนี่เสียบทางไหนก็ได้ใช่ไหมพี่มันจะมีเบ้า
มันจะมีเขี้ยวล็อกเลยครับ
มีเขี้ยวล็อกพอดีเนาะถ้าถ้าใส่ผิดทางจะใส่ไม่ใส่ไม่ลง
ครับอ่าใช่ ใช่ครับ
อ่า
มันจะมีเขี้ยวล็อกเลย ปลั๊กหลุดนะ ถ้ามีปลั๊กหลุดก็ใส่เสียบปลั๊กเข้ามาง่ายๆแต่ถ้า
ครับ ครับ
มันขาดตรงนี้ทำไง สมมุติถ้ามันขาดตรงนี้อ่าวิธีแก้ไขถ้าขาดสองเส้นนะครับง่ายเลย
ถอด ครับครับ
เอาสายไฟสองเส้นเนี้ยปอกละพันหากันเลย
ต่อตรง
ครับเหมือนต่อตรงนะครับไม่ผ่านสวิตช์แล้วทีเนี้ยแต่กลับไปบ้านแล้วเราต้องหาหัวแรงมาบัดกรีให้กลับเข้าที่สภาพที่เดิม
อ๋อ
มันสามารถใช้งานได้ไม่ได้เสีย
อ๋อ คือให้มันช็อตเข้าหากันนี่ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับคือต่อหากัน
อ๋อ
มันเป็นสายไฟสายดินครับสายไฟลงกาว
อ๋อ ครับครับครับ
นะครับสายไฟลงกาว <coughs> ก็เหมือนว่าเอากาวเอากาวลงตัวโครงมันนั่นแหละ
ครับ
ง่ายๆนะครับ
อ๋อถ้ากับว่าช็อตได้โอ้อันนี้ไม่รู้นะ
ครับ
<laughs> ผมว่าจะมีบวกมีลบเดี๋ยวไฟไหม้อีก
<laughs> ไม่ไม่จะเป็นเส้นเส้นลบครับ
อืม
โอเคนะ
อ่าถ้ากับว่า สองสายพันกันได้
ครับ
บอกข้อเสียด้วย
ข้อเสีย
เขาเสีย
ข้อเสียคือเวลาถ้าเราเข้า พี ที โอ ค้างไว้เข้าเกียร์
อ่า
ค้างไว้ สตาร์ทติดเครื่องปุ๊บ พี ที โอ หมุนทันทีอันตรายเพราะฉะนั้นมีสุนัขมีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีเด็กโชคร้าย
หมุนเลยเออ อ่า อืม
ถึงกับชีวิตเลยอันตราย
อืมใช่ครับ อ๋อ แต่ไม่มีผลกับเครื่องยนต์ ไม่เกิดไฟไหม้ไม่ได้เป็นอะไรนะพี่
ไม่มีครับไม่มีตัวนี้เป็นสายกาว
แค่แค่แค่ว่า พี ที โอ ทำงานทันที
ใช่ใช่ข้อเสียคือตรงนี้
ครับ
โอเคดังเกิบได้ยินไหมโอเคนะเก็บสายไฟตรงนี้
ครับได้ยินแล้วครับ
โอเคครับอ่ะพี่สารไปลองสตาร์ทดู
อ่า พี่ออกมาก่อน
เวลาพี่พี่สารเวลา present เนี่ยจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นอะไร
ครับ ผมว่ายังไม่ติดเลยเนี่ย เฮ้ย
เป็นไง
<laughs> หมอปลาเล่นอะไรผมอีกแล้ว
เป็นไง เป็นไง เป็นไงเครื่องหมุนไหม
เครื่องหมุน
ติดไหมจะติดไหม
เครื่องหมุนแต่ว่าไม่ติด
อ่าไม่ติดเพราะว่าอะไรอ่าเดี๋ยวมาดูจุดที่สองนี่แนะนำนะ
อ่า
โอเคเมื่อกี้เราดูสวิงมาปอกแป๊กไปแล้วนะเราเห็นแล้ว
ครับครับ
ปอกแป๊กอยู่ตรงฝั่งโน้น
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้มาดูฝั่งกล่องใหญ่บ้าง อ่ะ อ่ะเห็นฝั่งกล่องใหญ่นะ
อ๋อ
คำว่าคำว่า key stop ห้าแอมป์
key stop ห้าแอมป์ครับ
อ่าใช่ครับ พี่เปิดดูเลยอยู่ตรงไหน
หายไปหนึ่งอัน
แก้วไป
ก็จะมีใครล่ะ โอ้นี่นะครับ
โอเค โอเค เอาพี่แสนใส่เข้าไปครับ
เสียบฝั่งไหนก็ได้เนาะ
ด้านไหนก็ได้ครับ
ใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม อ่า
เรียบร้อยนะครับขอเช็คอีกทีหนึ่ง
ครับ
โอเคเรียบร้อยครับอ่ะพี่สารจะปิดฝาครับ ครับลองทดลองทดสอบสตาร์ทครับ
ครับ ผมว่ายังไม่ติดอีกนะแกถอดถอดหลายจุดมาก ผมว่ายังไม่ติดอ่ะ ติดแล้ว หมดแล้ว <laughs> โอ้
โอเคพี่ดับเครื่องเลย
ครับ โอ้
ง่ายไหม
ไม่ง่ายนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่าง่ายอยู่ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมก็หมดปัญญาแหละ <laughs> เอาไว้ง่ายว่าก็มีจุดหลักๆก็คือ เซ็นเซอร์ พี ที โอ
เสียบสายไฟ safety พี ทีโอ
อ่า safety แล้วก็ อ่าชุดคลัตช์ตรงนี้
ครับครับ safety คลัตช์ครับ
safety คลัตช์
ครับ
แล้วก็ฟิวส์เนี่ยมันมีโอกาสขาดไหมพี่
มีครับมีโดยความชื้นนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าโดนไฟฟ้าลัดวงจร
อ๋อ ครับ
มันจะตัดตัวเองทำให้ฟิวส์ตัวนี้ขาดเพื่อป้องกันการไฟไหม้นะครับป้องกันการไฟไหม้เนี่ย
เปิดเปิดงั้นเนี่ย
งัดด้านล่างครับ กดด้านล่าง
แล้วผม
กดด้านล่างขึ้นมา กด
พี่เปิดก่อน
อ่า
แล้วสมมติว่ามัน มันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยผมผมถ้าเป็นผมผมก็จะรื้อหมดทุกอันเลยเนี่ย
<laughs>
แล้วเราเราเราต้องสังเกตยังไงล่ะพี่
เราดูคำว่านี่ครับสติกเกอร์บนฝาครับจะบอกเราเลยว่า ตัวไหนคือตัวอะไร
ดูฟิวส์ห้าแอมป์ครับ
อ่าฟิวส์ห้าแอมป์ starter
ครับ
relay
อ่า
นะครับ
starter relay
ใช่ห้าแอมป์
คือมันเหมือนกันไหมพี่ไอไอฟิวส์พวกนี้มันเหมือนกันหมดทุกอันไหม
อ่ามันจะมีอ่าขนาดครับที่สังเกตนะมันจะมีสิบห้าแอมป์ห้าแอมป์นะครับสิบแอมป์สีจะบอกเลยครับไม่เหมือนกัน
ครับ อ่า อ๋อสิบห้าห้า
นะครับอ่าสิบห้าแอมป์จะสี อ่าน้ำเงิน
อ๋อสิบสีแดงครับ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างนี้ทำไมต้อง คือแต่สายไฟแต่ละเส้นเนี่ย
ครับ
มันมีเขาเรียกขนาดที่ไม่เท่ากัน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องควบคุมด้วยสายไฟ
อ่าครับ
ฟิวส์เนี่ยนะครับที่ขนาดแตกต่างกันด้วย
ครับ
นะครับเพื่อเพื่ออะไรครับฟิวส์ทำหน้าที่ ตัดเขาเรียกว่าตัดวงจรคือป้องกันการช็อตนะครับ
ครับ ครับ
อันนะครับ ก็เป็นสาเหตุทำให้ฟิวส์ขาด ถ้าพี่มีการต่อ
ครับ
พวกเครื่องเสียง
อ่า
ไฟ
ครับ
หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอื่น
อ่าที่มัน
นะครับ ห้ามมาพ่วงกับสายไฟครับ
อืม
ต่อตรงกับแบตเตอรี่เลยเพราะไม่งั้นฟิวส์จะขาด
อืม อ๋อ
อ่าหรือมีการเชื่อมที่ตัวรถนะครับ พี่จะต้องถอดขั้วแบตออกก่อน
ครับ
นะครับมิฉะนั้นฟิวส์ก็จะขาดเช่นเดียวกัน
อ
จะเกิดการลัดวงจรครับเกิดการลัดวงจรแต่ว่าจะอาจจะเป็นฟิวส์หลักขาด
ื ม
หรือฟิวส์ย่อยขาดก็ขึ้นอยู่กับพี่กาวพี่ไปลงตรงไหน
อืม
นะเวลาเชื่อมเนาะ
สำหรับวิดีโอชุดนี้จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ